สวัสดีวัยรุ่น ทำไมผมถึงต้องมานั่งข้างนอก คำตอบนั้นอยู่ที่ของเกมอีกเกมหนึ่ง รำลึก โลกมหัศจรรย์ แพทหน้าเหมือนว่าตัวละครนี้จะเข้านะครับ ซึ่งถามว่าน่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะ น่าเปิดมากเลย โหลดนานไปไหมเนี่ย เอ้ยโหลดนานดิ มันเป็นเรื่องพิเศษนะครับ มันก็ต้องโหลดนานเรื่องธรรมดา นานไปก็หงุดหงิดนะเว้ย เอาตรงๆเล่นหน่อยเพื่อน กูว่าแล้วเร็วหน่อย <laughs> เดี๋ยว อีก 3% 4% 2 3โอ้เป็นอย่างนี้ด้วย ของพวกนี้ให้ฉันเหรอ ฮิฮิ เขินจัง แป้งทอดของฉัน เอ๊ะ แปลกจัง นี่มัน เอ้ยนี่ฉัน เมื่อกี้ฉันยังอยู่ในงานเลี้ยงของเจ็ดวิถีอยู่เลย พริบตาเดียวฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย มีเสียงรถนะขออภัย โถเอ้ย เมื่อกี้เป็นแค่10เอ้ยเป็นแค่ฝันสินะ <coughs> จะว่าไป ขนมปังทอดที่ได้ที่ไหน มันจะ งอกขาแล้วกระโดดลงไปสระเงามายาเองได้สักกันล่ะ ว่าแต่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย หรือว่าฉันยังฝันอยู่ แล้วชุดที่ฉันใส่อยู่นี่มันชุดแบบไหนกันเนี่ย เดี๋ยวนะคุยก่อนทำไมห้องนี้ถึงดูคุ้นๆกันนะ นี่มันห้อง ตอนที่ฉันอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าไม่ใช่เหรอ ฉันยังไม่ ตื่นจริงๆสินะ โอ้ยเจ็บจัง มีใครอยู่ไหม มีใครได้ยินฉันไหม ฉันติดอยู่ในความฝันนี่ แย่แล้ว แย่แล้วสีแบบนี้ คงต้องลองหาทางออกแถวนี้ดูก่อน แต่ห้องนี้ดูเหมือนจะ โล่งกว่าที่ฉันจำได้เยอะเลย แล้วเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ข้างๆนี่คืออะไรกัน หรือเพราะว่า ยังจำได้ไม่หมด ก็เลยยังติดอยู่ในฝันความฝันงั้นเหรอ จะว่าไป ก็เคยได้ยินตำนานที่คล้ายๆ แบบนี้มาเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสอื่น งั้นมาลองจัดห้อง ให้เหมือนที่จำได้ ก่อนดีกว่า แม้แต่ในฝันฉันก็ยังไม่ได้พักผ่อน เหนื่อยจริงๆเลยแฮะเลย ว่างว่างแล้วเนี่ย แต่ที่ฟองอากาศ เพื่อฟื้นฟูความจำ การฟื้นฟูจะต้องใช้ชิ้นส่วนความทรงจำและแตะที่นี่เพื่อรับเพิ่ม แตะที่นี่เพื่อรับชิ้นส่วนความทรงจำ ชิ้นส่วนความทรงจำสามารถไปซื้อไอเทมเพื่อนำมาจัดวางได้ กลับไปที่โหมดจัดวางกัน ภาพวาดนี้มีความทรงจำเต็มไปหมดเลย เอามันไปจัดวางให้ในห้องเถอะ แต่ที่นี่เพื่อแลกไอเทม เอากูไหว ลายเส้นนี้ดูคุ้นเหมือนฉันจะเป็นคนวาดเจ้านี่หรือเปล่านะ ในนี้มีลายเซ็นของฉันอยู่ ใช่จริงๆด้วย ตอนนั้นฉันยังชื่อว่าอ่านไม่ออก <laughs> ร้อยปีมานี้ฉันก็จำไม่ได้แล้วว่าเจอมากี่คน แต่ว่าชื่อแรกก็เหมาะกับงานศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้ดี ถ้าตอนเด็กฉันมีโอกาสได้เรียนวาดภาพ เอ้ยวาดรูป ตอนนี้ฉันอาจจะใช้ชีวิตเป็นศิลปินไปแล้วก็ได้ ศิลปินจัดวางไอเทมเรียบร้อยแล้ว ค่าความทรงจำในพื้นที่ได้เพิ่มและขึ้นแล้ว เมื่อค่าความทรงจำเพิ่มขึ้นระดับที่กำหนดจะสามารถไปที่นี่ได้ การจัดวางไอเทมพิเศษจะสามารถฟื้นฟูความทรงจำ ไอเทมบางส่วนจะมีใบการจัดวางเป็นชุดในรูปแบบของเงา สิ่งของสามารถฟื้นฟูนั้นได้สำเร็จและมีเซอร์ไพรส์ด้วย ฉันจะพอเข้าใจกติกาแล้ว มาเริ่มกันเถอะ เอามึงเข้าใจแต่กูไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> กูอ่านงั้นแหละ <laughs> เหี้ย กูก็ไปเรื่อย มึงรั่ววะเนี่ยไอสัตว์ มึงรั่วหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้รั่วนะ ผมแค่เสพ ไปเรื่อย มึงยิ่งพูดยิ่งไปเรื่อยไอ้เหี้ย <laughs> บอกตัวเองนะนี่ ก่อนอื่นเราดูคลาสควาจิเบิล ต้องทำอะไรก่อนวะ ต้องซื้อของเหรอ ใช่ไหม วาง อ๋อ อย่างนี้เอง เฮ้ย ซื้อของมันแพงๆดิ อย่างเช่นที่นอน คือเราชอบนอนด้านในนะ คือการนอนด้านนอกมันอันตรายนะครับ มีตุ๊กตาหมี เอาไว้ปลอบใจเธอ ในยามที่เธอปวดขี้ คือเข้าไปเรื่อย <laughs> เป็ดคุง เป็ดคุงก็ต้องอยู่กับเราเหมือนกัน บ้านใครไม่มีนาฬิกาไอเวน บ้านเราต้องมีนาฬิกานะ โต๊ะอ่านหนังสือเรียน ต้องมีเหมือนกันนะ เอาไปอ่านหนังสือตอนคุณปวดขี้ เก้าอี้นั่ง เริ่มขี้เกียจแล้วนะ เยื่องวะ อะไรเนี่ย แก้วน้ำเหรอ เอาไว้ดื่มน้ำแทนแล้วกัน <laughs> หนังสือภาพเจ้าหญิงแห่งดวงดาว คิดถึงชะมัด นี่เป็นเรื่องโปรดของฉันตอนเด็กเลย ถึงตอนที่อยู่บ้านเด็กกำพร้าจะไม่เคยฟังเรื่องอื่นมากนักก็เถอะ ตอนนั้นฉันมักจะ ฝันอยากเป็นเจ้าหญิงแห่งดวงดาวในชุด อ่านไม่ออกสีขาวอยู่บ่อยๆ <laughs> อ่านไม่ออกอีกอะ คิดดูอีกทีตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็ก รสนิยมของฉันไม่ค่อยธรรมดาไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ ฝีปากของฉัน เหมาะจะเป็น ชินแซมากกว่าเจ้าหญิงหรือมั้งล่ะนะ ก็คืออะไรวะ เท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อย ดังคำที่ว่าเขาว่าสวรรค์จะช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเอง เท่า นี้ก็น่าจะออกไปจากที่นี่ได้แล้วใช่ไหม ไม่นึกเลยว่าจะได้มาหวนนึกถึงความทรงจำในความฝัน ฉันยังรู้สึก ถึงมันอยู่เลย แต่ว่าสิ่งที่เป็นความทรงจำก็ให้มันเป็นแค่ความทรงจำก็พอ เป็นค่ำคืนที่นานจริงๆ เอาล่ะ กลับสู่โลก ความเป็นจริงดีกว่า ตื่นได้สักที เป็นฝันที่ยาวนานจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่ไม่ใช่ถนนนี่นะ ถึงตึก ลาม บ้านช่องจะคล้ายกัน แต่รูปแบบของถนนมันไม่ใช่ หรือว่า ฉันอยู่ในก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติเงา ดูเหมือนว่าฝันนี้อยากให้ฉันนึกถึงความทรงจำตอนที่ หาเลี้ยงตัวเองหลังออกจากบ้านเด็กกำพร้า ฝันนี้จะจบเมื่อไหร่กันเนี่ย คงทำได้แค่ค่อยๆเดินหน้าต่อไปสินะ ได้มาเห็นที่นี่หลังจากที่ไม่ได้เห็นมานาน ก็ดีเหมือนกันนะ มึงว่างอีกแล้วเหรอ ยามีโมคูนคีโมโม ยามีโม หลังแรกเรายังเอาของไม่ครบเลยนะ ว่าง นกต้องอยู่บนหลังคา โอ้วันนี้รถเยอะจังวะ ต้องมีที่นั่งนะ ที่นั่งแถวริมทาน เศษหมาได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ต้องมีน้องแมวนะ หมาไล่กัดแมว หนีเร็ว เรือ100 บาท 7K อย่างสุด สุดตรงไหนว่าเรือ100 บาทวะ โอคิฮาโนเต วันนี้หมดแล้วอ่ะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ